สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปลูน่าซีคลิปที่ 1087 นะวันนี้ลูน่า888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสารลูน่าซีกับตลาดคริปโตนะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะตัววาฬนะแทง short ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นมาทรัมป์ก็ให้ข่าวร้าย2ข่าวนะก็ทำให้บิตคอยน์ถูกทุบนะซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็พูดตอนต้นคลิปนะฮะว่าวาฬแทง short นะผมก็นึกว่าวาฬจะพอร์ตแตกซะแล้วนะฮะแต่ก็เป็นวาฬวงในที่รู้ข่าววงในจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดนะฮะรัฐบาลของทรัมป์หรือเปล่านะฮะเหมือนจะรู้ข่าวก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาอะนะฮะซึ่งหลังจากที่วาฬแทง short นะทรัมป์ก็มาให้ข่าวร้ายนะจริงๆไม่เชิงเป็นข่าวร้ายฮะเป็นการกดดันนะฮะ สภาพยุโรปฮะว่าการเจรจาของสภาพยุโรปเนี่ยช้าเกินไปนะแล้วก็กดดันนะฮะ Apple นะให้ย้ายฐานการผลิตเนี่ยไปที่อเมริกานะคือไม่อยากให้ย้ายไปอินเดียนะฮะอยากให้ย้ายมาที่อเมริกาแต่ปัญหาสำคัญทำไมทรัมป์จะต้องกดดันนะฮะสภาพยุโรปเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าทรัมป์เนี่ยเขามี deadline อยู่2 deadline ที่เขาต้องรีบทำ deadline เรื่องแรกเลยคือการรีไฟแนนซ์หนี้มันต้องหานะฮะคนมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลส่วนที่เป็นดอกเบี้ยคือต้องบอกงี้ฮะถ้าตราบใดเฟดไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยเขาต้องกู้เพื่อชำระส่วนของดอกเบี้ย คือมันมีทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยฉะนั้นเนี่ยส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยมันต้องหาผู้รับซื้อประเทศที่จะรับซื้อได้เนี่ยก็จะมีจีนสภาพยุโรปใช่ไหมฮะแล้วก็บรรดาธนาคารต่างๆที่จะรับซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาที่จะมีการรีไฟแนนซ์ตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยการบังคับเจรจาดิวตรงนี้เนี่ยมันต้องรีบจบนะฮะก่อนสิงหานะทรัมป์ก็เลยเร่งฮะการที่ทำเร่งเร่งเย้ยวเย้ยวเย้ยวเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยอะเส้นใยแดงมันจะผ่าแปดนะ ฉะนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยมีอยู่2อย่างนะฮะที่ทรัมป์ต้องเร่งนะคือ1นะฮะต้องรีบจบดิวให้ก่อนสิงหานะที่จะต้องรีไฟแนนซ์ทั้งดอกนะฮะแล้วทั้งเงินต้นและดอกนะอีกเรื่องนึงคือต้องเร่งกฎหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะคือกฎหมายเนี่ยนะฮะที่จะมีการลดหย่อนภาษีบ้างอะไรบ้างแล้วก็ตัดงบประมาณตัวเองเพื่อคล้ายๆ QE ง่ายๆเลยนะ ลดภาษีนิติบุคคลและลดภาษีค่าล่วงเวลาไม่เก็บภาษีนะฮะไม่เก็บภาษีทิปอะไรต่างๆเนี่ยทำให้อเมริกาเนี่ยนะฮะมีเงินหายไปประมาณเขาบอกว่าตกปีละเป็นล้านดอลลาร์ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะ มันก็คือ QE อ้อมๆอ่ะคือปกติคุณจะต้องจ่ายภาษีใช่ไหมฮะแต่ผมบอกคุณไม่ต้องจ่ายฉะนั้นเงินนั้นไม่ต้องจ่ายมันก็กลายเป็นเงินที่เอาไปใช้จ่ายได้โดยชอบด้วยกฎหมายโดยพระราชบัญญัติที่ทรัมป์บอกว่า Big Beautiful นั่นแหละนะฮะไอ้ตัวนี้เองหลายคนก็วิเคราะห์ว่าจะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะขาดดุลงบประมาณแต่จริงๆทรัมป์ก็บอกว่ารายได้จะมาจากภาษีนะที่เก็บมาจากต่างประเทศนะในการนำเข้านะภาษีศุลกากรก็ว่ากันไปนะเนี่ยเป็นแนวคิดของทรัมป์นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะทรัมป์เนี่ยจะต้องรีบกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วทำให้ตลาดเนี่ยมันดีเพื่อรักษาฐานเสียงของตัวเองในการเลือกตั้งกลางเทอมนะฮะเพราะว่าถ้าแพ้อีกทรัมป์เองนะฮะจะต้องรับชะตากรรมในการที่จะถูกอะไรฮะ ถูกนะยื่นถอดถอนในวุฒิสภาเป็นที่แน่นอนแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็รวบรวมต่างๆไว้เล่นงานแล้วฉะนั้นทำไม่ยอมที่จะถูกนะฮะดำเนินการนะยื่นถอดถอนเหมือนครั้งที่แล้วแน่นอนนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำไมทำต้องเร่งนี่แหละมันคือตัวเร่งนะฮะวันนี้นะวาฬไม่รู้ไปรู้ข่าวอะไรมาวาฬไม่รู้กลุ่มเดิมหรือเปล่านะแต่วันนี้วาฬแทง long ฮะไม่ได้แทง short นะเมื่อวานแทง short วันนี้แทง long และวันนี้นะก็มีข่าวออกมาสำหรับลูน่าซีนะฮะว่า dev ในชุมชนเรา3คนเนี่ยจะไปร่วมการอภิปรายนะโรดโชว์ฮะถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะฮะจะไปโรดโชว์ที่เยอรมนีฮะ กับร่วมกันกับกลุ่มคอสมอสนะซึ่งผมก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่านะ dev ที่พัฒนานะฮะพัฒนานะ ลูน่าซีของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากนะคอสมอสและมีประวัติการทำงานในคอสมอสนะซึ่งคอสมอสเนี่ยก็ เป็น chain ที่เคียงคู่กับลูน่ามาในยุคของโดนะก็ถือว่าเป็น dev ในยุคเริ่มต้นนะฮะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ ความคืบหน้าลูน่าซีหลายคนบอกว่าโอ้ยังไม่มีข่าวดีในเรื่องการ peg เลยนะก็ใจเย็นๆฮะเนี่ยข่าวดีบางทีดิวมันก็เป็นดิวลับได้เหมือนกันนะอ่ะว่ากันไปแต่สิ่งหนึ่งนะฮะวาฬนะยังไม่ถอดใจกับ Bitcoin ฮะยังเก็บต่อฮะเมื่อวานนี้ราคาร่วงนะฮะตัว BlackRock เก็บเพิ่มฮะในการซื้อ Bitcoin เพิ่ม 3,500 นะ 3,950 Bitcoin ฮะตอนนี้ตัว BlackRock ซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดที่ถือ Bitcoin นะฮะ ถือไปแล้วนะ 655,000 Bitcoin นะสร้าง all time high ใหม่นะฮะถ้าเกิดเราดูนับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้เป็นการเก็บสะสมอย่างต่อเนื่องอาจจะมีขายอยู่บ้างแต่ก็ขายเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ยังภาพรวมเนี่ยยังถือว่าเก็บนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติที่ทำให้เรา วาฬนี่เขายังมีความเชื่อมั่นใน Bitcoin ซึ่ง เมื่อวานนี้นะมันก็มีการสำรวจกันนะฮะว่าคนอเมริกาเนี่ยเก็บ Bitcoin กับทองคำเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากันสรุป Bitcoin เยอะกว่านะทองคำเนี่ยน้อยกว่าสัดส่วนนะฮะแสดงให้เห็นว่า กองทุนนะสถาบันการเงินมีความเชื่อมั่นนะในคริปโตมากกว่าทองคำในรัฐบาลของทรัมป์นะฮะอ่ะเพราะว่าทรัมป์ยังอยู่รอดปลอดภัยไปอีก2ปีนะ จนกว่าเลือกตั้งกลางเทอมถ้าเกิดรีพับลิกันชนะ นะฮะแล้วถือเสียงข้างมากในวุฒิสภาแกก็รอดอีก2ปีฮะแต่ถ้าเกิดแกแพ้นะแกโดนหลังจากลงตำแหน่งเนี่ยแกโดนเล่นยับเลยแหละคือตอนนี้แกเล่นเรื่องนะว่าตัวไบเดนเองใช้ปากกาอัตโนมัติในการเซ็นคำสั่งฝ่ายบริหารนะเดี๋ยวทีแกก็จะโดนเองนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ทีใครทีมันก็เป็นเรื่องปกติฉะนั้นทรัมป์เนี่ยจะมัวมาเสียเวลาไม่ได้แกก็เลยเร่งสภาพยุโรปแบบเร่งเอาเร่งเอาไงแต่สภาพยุโรปเขารู้นะจีนเขารู้สภาพยุโรปเขารู้ว่าทรัมป์เนี่ยมีจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งก็คือ เลือกตั้งกลางเทอมคือจีนเนี่ยเขาไม่มีไงนะเขาไม่แคร์เขาเล่นเกมระยะยาวได้นะสภาพยุโรปเขาก็รู้ไงว่าเดี๋ยวคือถ้าเจรจารีบเจรจาตัวเองจะเป็นตัวเสียเปรียบไงแต่ถ้านะไปเจรจาตอนเส้นยาแดงใกล้ผ่าแปดเนี่ยนะทรัมป์เนี่ยอาจจะได้ดีลที่ง่ายกว่าเขาก็เลยไม่รีบไปเจรจาเพราะเขารู้ว่าเส้นตายของทรัมป์เนี่ยอยู่ในเดือนสิงหานะ เพราะว่าเดือนนี้นะฮะปลายเดือนแล้วนะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาฉะนั้นเนี่ยทรัมป์จะต้องปิดดีลเรื่องการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพื่อรีไฟแนนซ์หนี้ให้จบนะก่อนสิงหานี้อ่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาการเงินการคลังของอเมริกานะฮะที่จ่อคอหอยทำอยู่ 2-3 เรื่องอยู่เหมือนกันอ่ะก็ดูกันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นนะการแจ้งข่าวสารของคอสมอสนะฮะว่าจะมีการโรโทนะเจอจัดบูธนะฮะที่เยอรมนีนะฮะในเดือนหน้านะวันที่ 20 กับ 21 นะฮะซึ่งก็จะมีคนในชุมชนของเราก็เป็นโปรเจกต์นะฮะ Julis Protocol ที่เกิดมาเพื่อแทน Asher Protocol มันก็จะมีโปรเจกต์เกิดขึ้นเนี่ยอยู่2โปรเจกต์นะฮะเพื่อแทนสิ่งที่เราเคยมีก็คือ Asher Protocol แล้วก็ Mailer Protocol นะอันนี้ก็มาแทนนะฮะ นี่ก็เป็น dev นะฮะที่จะไปสัมมนานะ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเวกัสนะเท่าที่ผมเห็นนะฮะก็จะมีเวกัสนะฮะเวกัสนะฮะแล้วก็ตัว Julis Protocol นะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะเราก็ต้องปรากฏตัวนะให้สาธารณชนเห็นว่าชุมชนของเราเนี่ยเป็น chain ของชุมชนเพื่อชุมชนโดยชุมชนแต่ชุมชนก็บอกว่าราคาไม่ขึ้นเลยต้องรอนะฮะข่าวดีเรื่องการ peg ฮะคือทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันเป็นการดูแลระบบนะเพื่อรอใครบางคนนะไม่งั้น Binance คงไม่เผาทุกเดือนเพื่อรอใครบางคนไหมอันนี้ก็น่าสนใจนะอ่ะว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะ ตัว future นะฮะจุดพอร์ตแตกเนี่ยก็จะเป็นจุดแนวนี้ซึ่งเป็น all time high ใหม่ คือถ้าเกิดวาฬนะฮะเขาตวัดราคาขึ้นมาเพื่อเกี่ยวออเดอร์หรือเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยนะฮะของนักลงทุนที่แทง short นะคือการกดมันอย่างนี้ฮะเมื่อไหร่ที่มันขึ้นทุกคนจะแทง long เมื่อไหร่ที่มันลงทุกคนจะแทง short ใช่ไหมฮะ เมื่อยิ่งกดยิ่งกดคนจะแทง long เพิ่มขึ้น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 จนไอ้ตรงนี้มันเขียวปืดอ่ะ ต้องบอกว่าเหลืองปืดด้วยนะเหลืองปืดนะฮะ คือยิ่งเหลืองเข้มเท่าไหร่เนี่ยเงินตรงนี้ยิ่งเยอะเพราะ คนส่วนใหญ่มองว่ามันจะลง นะวาฬก็ลูบปากเลยนะโอ้นี่เงินจำนวนมหาศาลเลยนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าเกี่ยวตรงนี้เสร็จเนี่ยนะฮะนักลงทุนก็อยากจะเอาคืนนะก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็เอามาใหม่นะก็จะวนอย่างเงี้ยฮะผู้ให้กู้ก็คือ วาฬนะ แล้ววาฬก็มาเป็นผู้เล่นนะฮะวาฬมีเงินมีเทคโนโลยีมี นักเทคนิคมีสารพัดฮะมีเครื่องมือกลไกสรรพกำลังมีทั้งข่าวมีทั้งอะไรหลายอย่างฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็กำลังจะแข่งกับคนที่มีสรรพกำลังมากกว่าเรา เหมือนสมัยก่อนนะเวลาเขาจะทำการรบกันใช่ไหมฮะเขาก็จะดูสรรพกำลังก่อนนะถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเห็นสรรพกำลังก็ยกธงขาวนะถ้าสู้ไม่ไหวนะแต่สรรพกำลังเนี่ยมัน 50-50 ก็อาจจะสู้กันนะสมัยก่อนเนี่ยแค่ยกทัพไปไม่ทันรบอ่ะเห็น ข้าศึกเห็นจำนวนเห็นอะไรก็ยอมแพ้นะฮะแต่เราเนี่ยนะฮะกำลังจะถูกนะ วาฬเนี่ยเขาดักทางได้นะอันนี้ก็เป็นจุดนะที่หลายคนก็รู้กันนะฮะขนาดมิสเตอร์คริปโตก็ยังพูดนะว่านี่คือจุดนะที่จะเป็นจุดพอร์ตแตกนะฮะแต่ถ้าเกิดตรงนี้พอร์ตแตกจริงๆนะซึ่งวันนี้วาฬก็แทง long ใช่ไหมฮะวาฬแทง long นะ มันก็จะเป็น all time high ใหม่นะถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงในวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ ไอ้ตรงนี้จะกลายเป็น all time high ใหม่ของอีกอันนึงนะ เมื่อ นะกลางสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจุดสูงสุดนะฮะของ Bitcoin อยู่ที่ 101,000 นะ110,000 นะ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 Bitcoin ใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันมาถึงจุดนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น 2,000 up นะพอ 2,000 up มันก็เป็น new high อีกอะนะฮะอ่ะวางกันไปนะสำหรับตลาดคริปโตนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะมันก็มีกราฟนะในทางเทคนิคอยู่ 2 อันด้วยกันที่มันแสดงให้เห็นว่ามันจะเป็นตลาดกระทิงนะฮะเรื่องแรกเลยก็คือตัวการปริ้นเงินนะทั้งโลกนะ global นะmoney supply เนี่ยมันเพิ่มขึ้นกราฟ money supply เนี่ยมันสูงขึ้นนะเลยเดือนสิงหาไปแล้วนะ ต้องบอกเลยตอนแรกเนี่ยกราฟมันจบเดือนสิงหาแต่ตอนนี้มีการปริ้นเงินเพิ่ม การปริ้นเงินเพิ่มตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยกราฟของราคา Bitcoin เนี่ยมันจะ delay 3 เดือน หลายคนบอกว่าไอ้กระแสเงินตรงนี้มันไหลเข้าแต่ Bitcoin ก็ต้องบอกว่า Bitcoin มี ETF คือ ETF เนี่ยมันเป็นประตูทางเข้านะฮะมันเป็นประตูทางเข้านะ มันเป็นประตูทางเข้า เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ประตูทางเข้าเนี่ยมันมีแค่บานเดียวก็คือที่ Bitcoin มันไม่มีตัวอื่นผมก็เลยยังลุ้นนะฮะว่าขอให้ SEC เนี่ยอนุมัตินะฮะ ETF เนี่ยนะฮะที่มีการยื่นเช่น XRP Doc เนี่ยไอ้กระแสเงินพวกนี้มันก็จะไหลเข้าตรงนั้น ไอ้ของเราเนี่ยมันไม่ได้รับอานิสงส์จากตรงนี้เลยเพราะมันไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ถูกมาปริ้นเป็น stable coin นะฮะพอมันไม่ได้ถูกมามิ้นเป็น stable coin เนี่ยมันก็ไหลเข้าเฉพาะตัวที่มี ETF เท่านั้นนะฮะทุกคนก็เลยบอกว่าขึ้นแต่ Bitcoin เหรียญอื่นไม่ขึ้นเวลา Bitcoin ลงอะลงกันหมดเลยนะฮะขึ้นไปกระจึงนึงลงมาเป็นเมตรนะฮะบอกงั้นนะก็เป็นเรื่องปกติฮะเพราะว่าเรามันไม่มี ETF เป็นนั่งร้านต้องใจเย็นจนกว่าไอ้ตัว SEC มันจะอนุมัตินะซึ่ง SEC ก็ลีลาเหลือเกินจริงๆไม่ได้ลีลาหรอก เพราะว่าได้รับคำบัญชาว่าให้ไปอนุมัตินะฮะตอน วันชาตินะคือหรือใกล้ๆวันชาตินะเพื่ออะไรเพื่อเป็นของขวัญนะฮะว่า ประเทศอเมริกานะวันชาตินะฮะมี ETF นะฮะคริปโตอนุมัติปืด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 เพื่อเป็นของขวัญคือทรัมป์เขาชอบเงี้ยเขาชอบแบบโชว์นะโชว์เหนือเขาชอบทำให้ชาวโลกเห็นว่านะฮะเขาเป็นผู้นำอย่างเงี้ยนะ America First นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ไอ้วันชาติเนี่ยคือจุดที่มันเป็น point สำคัญเพราะคุณไมค์จอห์นสันเองก็บอกว่ากฎหมายนะที่ทำจะลดภาษี นะฮะที่ทำจะให้ขาดดุลงบประมาณเนี่ยเขาบอกว่าถึง3 trillion เลยนะ มันจะต้องผ่านก่อนวันที่4กรกฎาคมคือวันชาตินะเมื่อวานนี้ผมก็ให้ดูไปแล้วนะฮะคำสัมภาษณ์ของคุณไมค์จอห์นสันประธานสภาคองเกรสนะ ก็บอก keyword ออกมามันก็ทำให้เห็นว่าเอ๊ะ นะฮะวันชาติเนี่ยทรัมป์เนี่ยต้องการอะไรหลายอย่างเนี่ยเพื่อจะ เป่าประกาศให้คนอเมริกาเห็นว่าเฮ้ยนะออกกฎหมายลดภาษีนะออกกฎหมายไม่เก็บภาษีทริปนะฮะค่าล่วงเวลานะแล้วก็ ETF นะฮะคริปโตทุกตัวอนุมัตินะฮะเป็นของขวัญนะให้กับคนอเมริกานะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าดูการเลื่อนของ SEC เนี่ยมันดูฟังไม่ขึ้น คือคุณเข้าใจไหมว่าคุณรับฟังความคิดเห็น นะฮะคือตรรกะมันไม่ได้อะนะตอนอนุมัติบิตคอยน์นะคุณก็ฟังความคิดเห็นมาแล้วใช่ไหมตอนอนุมัติอีเธอเรียมคุณอนุมัติแบบลวกๆเพราะว่ามันเคยอนุมัติบิตคอยน์มาแล้วแต่พออนุมัติเหรียญอื่นคุณบอกว่าต้องฟังความคิดเห็นก่อนนะแต่จริงๆไม่ใช่เป็นข้ออ้างเพื่อจะยื้อเวลาให้ถึงวันชาติมากกว่าหรือเปล่านะอันนี้ก็ดูกันไปนะฮะซึ่ง Cointelegraph เองก็เห็นนะกราฟว่าราคาของบิตคอยน์มันวิ่งตามนะกราฟของการพิมพ์เงินนะอย่างชัดเจนแต่อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปก่อนนะถ้าเกิดใครฟังทุกวันเนี่ยผมก็จะให้ดูกราฟเนี่ยประจำนะฮะว่ามัน delay ประมาณ3เดือนฉะนั้นราคาของบิตคอยน์จะวิ่งตามกราฟของการปริ้นเงินเนี่ย3เดือนอีกอันนึงฮะที่น่าสนใจคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการเทขาย dollar index นะ คุณดูนะมันพยายามจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่สำเร็จนะมันร่วงปืดลงมานะแล้วมันหยุดอยู่ตรงนี้ คือเมื่อไหร่เนี่ยนะถ้าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันลดลงมาถึงจุดนี้นะ บันเทิงนะเพราะอะไรฮะคุณดูนะอันนี้คือยุคนะฮะของไบเดนนะกระทิงของไบเดนนะคุณดูยุคกระทิงทรัมป์อันนี้คือกระทิงทรัมป์นะ ยุคของทรัมป์นะทุกครั้งที่ dollar index เนี่ยร่วง นะฮะมันกระทิงทุกที กะรอบนี้เนี่ยมันร่วงมาตั้งแต่เดือนมกรานะฮะมกราลงมาเลยนะฉะนั้นเนี่ยอานิสงส์ตรงนี้มันเพิ่งจะมาแค่บิตคอยน์นะใจเย็นๆนะฮะมันจะไม่มีกระแสเงินเข้ามาถ้ามีมานะวิ่งถ้าเกิดดอลลาร์นะมันร่วงปืดลงมาตรงนี้ โอ้สนุกฮะค่าเงินบาทเรานี่จะแข็งค่ามากเลยคุณอาจจะได้เห็น29 บาทต่อ1ดอลลาร์ก็ได้นะ เพราะอเมริกาเนี่ยกำลังจะกดดันนะฮะดอลลาร์ตัวเองให้ต่ำลงมานะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ dollar index นะฮะ อีกคนหนึ่งฮะคุณแม็กนะแม็กก็ยังมองนะฮะว่าบิตคอยน์เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะโมเมนตัมเนี่ยก็เป็นไปตามตำราแล้วก็น่าจะขึ้นไปอยู่แนวๆที่ประมาณนะฮะ100,000นะ 22,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอยน์นะตามกราฟสีเขียวที่แม็กมองนะฮะซึ่งแม็กเทรดเดอร์เนี่ยเขาก็จะมองลักษณะนี้นะเทรดเดอร์ยังมอง Doge ว่าเป็นขาขึ้นอยู่ฮะโดยมองว่าเป็น pattern ตามนี้นะขอให้ใจเย็นนะแล้วดูทรงไปนะเพราะว่าครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยมันก็ขึ้นตามนี้แหละแล้วเทรดเดอร์กับแม็กเนี่ยก็มองตรงกันนะราคาของบิตคอยน์ก็ขึ้นมาตามที่ตัวเทรดเดอร์มองนะเป็นกบกระโดดนะกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นนะ อีกอันนึงฮะธนาคารนะ ธนาคาร HSBC นะฮะเปิดรับชำระเงินผ่านบล็อกเชนที่ฮ่องกงฮะคือฮ่องกงเนี่ยเขากำลังจะออก stable coin นะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมีการใช้ stable coin ในการชำระเงินมันก็จะต้องใช้บล็อกเชนแต่ก็ต้องดูว่าเขาจะใช้บล็อกเชนของอะไรนะฮะแต่หลายประเทศเนี่ยเช่นบราซิลนะ UAE เนี่ยนะฮะก็ใช้ของแล้วสิงคโปร์ด้วยนะ ใช้ของตัว XRP คือจริงๆ XRP เนี่ยทุกคนมีตัว XRP อยู่แล้วเพื่อเป็นค่าธรรมเนียม ทุกธนาคารเนี่ยซื้อ XRP กันไว้ตั้งแต่ปี 17 แต่ด้วยความว่าถูก SEC ฟ้องนะฮะตัว XRP ที่ธนาคารถือไว้เลยก็เลยแป๊ก เขาก็เลยจะเอาไอ้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาไว้เป็นจ่ายค่าธรรมเนียมนะเพราะว่าการใช้โอน stable coin เนี่ยคุณต้องใช้ XRP ในการจ่ายค่าธรรมเนียมในการโอนนะฮะฉะนั้นการใช้งานในการโอนเงินข้ามระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการใช้ XRP และซื้อ XRP เป็นค่าธรรมเนียมนะซึ่งคุณCEO ของ Ripple เองก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะฮะว่ามันจะมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัว XRP กับตัว Stablecoin อย่างที่บอกฮะเมื่อวานนี้ทรัมป์เนี่ยก็ขู่ iPhone นะฮะว่าจะขึ้นภาษีถ้าไม่ย้ายฐานการผลิตมาขู่นะสภาพยุโรปนะคือแกขู่เนี่ยเพื่อจะเร่งให้มีการเจรจาให้มันรีบจบ เพราะอะไรฮะเพราะว่าแกเนี่ยมีหนี้จ่อคอหอยอยู่นะถ้าเกิดแกไม่รีบทำเนี่ยคือดีลเนี้ยสังเกตดูนะ ภายหลังจาก เจรจาทำข้อตกลงเสร็จเนี่ยมันจะเกิดการเทขายพันธบัตรรัฐบาลบ้างล่ะนะการลดอัตราและการลดค่าเงินบ้างล่ะแบบแปลกๆแต่เขาก็จะบอกว่ามันไม่ได้มีอยู่ในดีลนะ ดีลพวกนี้น่าจะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือต้องการให้ทุกประเทศเนี่ยช่วยซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกานะในการรีไฟแนนซ์หนี้สิงหานี้ครั้งหนึ่ง คือคุณคืออย่างนี้ คุณกำลังจะรีไฟแนนซ์หนี้แต่คุณไม่มีคนซื้อ นะพันธบัตรนะเพราะทุกคนก็ไม่อยากได้ถามว่าคุณจะทำยังไงให้ทุกคนซื้อคุณก็ต้องแกล้งใช่ไหมแกล้งให้ทุกคนเนี่ยมาเจรจาแล้วทำข้อตกลงว่าถ้าเกิดอเมริกาเนี่ยออกพันธบัตรรัฐบาลเพื่อรีไฟแนนซ์หนี้เนี่ยนะฮะคุณก็จะต้องซื้อนะพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาด้วยนะ มันก็เป็นข้อตกลงที่กำลังจะเอาให้แก้ผ้าหน้ารอดไปก่อนนะฮะไปพางก่อนนะฮะจนกว่าทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทาง เพราะว่ารัฐบาลของทรัมป์เนี่ยพอรับตำแหน่งปั๊บมันมีหนี้ที่เคยทำกันไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วมันก็จะครบกำหนดพอดีเขาเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรทรัมป์นะฮะอ่ะว่ากันไปนะอันนี้ก็เทรดเดอร์ก็มอง dog นะเป็น pattern นะฮะ pattern ที่1 pattern ที่2 pattern ที่3ถ้าเกิดคุณเชื่อเทรดเดอร์มา3ครั้งเนี่ยครั้งนี้คุณจะเชื่อไหม ก็อยู่ที่คุณละนะเพราะผมก็เชื่อเทรดเดอร์นะมา3ครั้งแล้วนะอ่ะว่ากันไปนะนี่ก็เป็นการขึ้นภาษีอาจจะไม่ขึ้นไม่จริงหรอฮะก็เป็นการขู่ไปงั้นแหละแล้วก็ทำให้ราคามันร่วงลงมานะคือกดดันน่ะเพื่อให้รีบเจรจาเพราะว่าตัวสกอตเองซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยตำหนินะฮะ EU ว่าไม่จริงใจเลยคือเจรจาแบบขยักขย่อนไม่สุจริตนะคือทุกประเทศเนี่ยเขามาเจรจาแบบสุจริตใจยกเว้นสภาพยุโรปคุณสกอตก็คงจะไปพูดให้ทรัมป์ฟังอ่ะทรัมป์ก็เลยโมโหนะตื่นมาเช้ามาข้าก็เลยทวิตพอทวิตเสร็จนะบิตคอยน์ร่วงมาไอ้วาฬตัวนั้นเนี่ย ไม่รู้อยู่ข้างๆหรือเปล่าเนาะมันเหมือนรู้ล่วงหน้าไงไม่รู้อ่ะราคาก็ร่วงปืดลงมานะ ก็เลยทำกำไรเลยนะอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณสกอตนะฮะอ่ะพูดถึงเดี๋ยวเศรษฐกิจเราเนี่ยจะกลับมาโตเร็วๆนี้เราจะฟื้นฟูการเงินนะฮะอ่ะว่ากันไปนะฮะแต่มองดูแล้วน่าจะ มีตัวกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอยู่2ตัวด้วยกันตัวแรกเลยก็คือไอ้กฎหมายนะฮะ Beautiful Big อะไรแกนั่นแหละนะที่จะต้องผ่านก่อนวันชาตินะแล้วเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ เสียหน้าไม่ได้นะฮะเสียหน้าไม่ได้คือไปแป๊กบนวุฒิสภาไม่ได้นะสองนะกฎหมาย stable coin อันนี้ก็จะให้ของขวัญนะฮะกับโลกคริปโตนะอีกอันหนึ่งก็คืออนุมัติ ETF นะเพราะว่าข้ออ้างในการเลื่อนเนี่ยมันดูตลกนะฮะผมก็เชื่อว่าหน้าทรัมป์ก็น่าจะเอาไปให้ของขวัญในวันชาตินะเพราะทรัมป์ชอบทำอะไรแบบประมาณนี้นะถ้าเกิดคุณไปดูนะจริตของทรัมป์เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนอินเดียกับอเมริกาเองก็บอกว่าเนี่ยมีข้อตกลงการค้าใหม่นะอาจจะทำกันเสร็จภายใน 7-10 วันนี้นะเพราะว่าคุณสกอตเนี่ยเขาพูดแค่สภาพยุโรปประเทศอื่นเขาไม่ได้พูด เขาบอกเขาไม่ปลื้มสภาพยุโรปแค่กลุ่มเดียวนะก็แปลว่ามีบางประเทศเนี่ยยังยื้ออยู่นะ ก็ทำให้ทรัมป์โมโหนะฮะแล้วคุณสกอตเองก็พูดถึงนะฮะเขาต้องการให้ Apple เนี่ยย้ายฐานการผลิตเข้ามาที่อเมริกานะก็ดูกันไปนะฮะว่ามันจะย้ายกันได้จริงหรือเปล่านะเพราะว่าหลายเรื่องนะที่ทำในสมัยแรกเนี่ยผลสุดท้ายพอแกลงจากตำแหน่งปั๊บมันก็แป๊ก นะฮะก็ดูกันไปนะ ส่วนปริมาณการซื้อ Spot Bitcoin ETF ทะลุนะฮะ 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในวันนี้นะเมื่อวานนี้นะฮะ คือณเวลาที่ทุกคนขายในเวลานั้นวาฬซื้อนะมันก็น่าสนใจ อันนี้นะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณแบทนะฮะซึ่งเป็น CEO ของ Ripple นะฮะบอกว่ามันกำลังจะมาถึงนะฮะคือต้องบอกงี้XRP เนี่ยมันเปิด future ตอนนี้มันเหลือ ETF อย่างเดียวนะ ทุกไออีกหลายเรื่องเลยนะ พูดถึงเขาก็จะทำโปรเจกต์นะหลายโปรเจกต์อยู่พอสมควรนะ เช่น Stablecoin บ้างล่ะนะฮะแล้วก็ไปซื้อกิจการของ Hidden Road นะฮะผมก็รอดูอยู่นะว่าถ้ากฎหมาย Stablecoin ออกมาใน Ripple จะพังอาจได้ขนาดไหนนะฮะส่วนโต๊ะกลมของกระทรวงการคลัง คือ SEC เนี่ยเขาก็จัดประชุมโต๊ะกลมนะส่วนกระทรวงการคลังเขาก็จัดนะฮะเขาก็บอกว่าเขาจะให้ความชัดเจนนะฮะเรื่องกฎระเบียบนะฮะกับ ตลาดคริปโตนะก็ดูกันไปนะฮะเพราะอันนี้เป็นของกระทรวงการคลังไอ้อย่างที่บอกฮะ คือตอนนี้วาฬเนี่ยมันแทง long เขาก็ไม่รู้นะว่าเป็นวาฬตัวเดียวกันไหมนะผมก็ไม่ได้ตาม เพราะว่ามันไม่ได้ระบุชื่อเนาะแต่อันนี้ระบุชื่อ คือวาฬตัวนี้แทง long นะก็เมื่อวานแทง short ใช่ไหมฮะวันนี้แทง long พวกนี้ไม่รู้อยู่ใต้เตียงทรัมป์หรือเปล่านะเหมือนรู้จะรู้ดีนะฮะ ส่วนวุฒิสมาชิกนะบริวนะฮะก็พระราชบัญญัติ stablecoin นะอันนี้แกก็ภาคภูมิใจนะฮะเพราะว่าแกทำผลักดันนโยบายของทรัมป์ในเรื่อง stablecoin ได้อะว่ากันไปนะฮะถือว่าเป็นภาพรวมที่ดี อันนี้ก็เป็นภาพล้อเลียนนะฮะ คือดอลลาร์คือ sell นะบิตคอยคือ buy นะก็ถือว่าเขาเรียกไงมีไอเดียสร้างสรรค์อยู่พอสมควรนะอันนี้ก็เป็นการซื้อขาย future ของ Galaxy ฮะ ก็เป็นตลาด future ฮะมันไม่ได้มีผลกับราคา มันเป็นแค่ราคาหุ้นนะฮะอันนี้เป็นปริมาณการปริ้นเงินของอเมริกาเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้วาฬตัวเดียวกันไหมเนี่ย อันนี้น่าจะตัวเดียวกันนะ แทง long นะ ส่วน Doge ฮะก็ตอนนี้ก็นะเข้าไปร่วมแล้วก็โปรโมทกับการแข่งรถนะ ถือว่าเป็น Formula One นะก็ติดแบรนด์นะเป็นรูป Dogecoin นะอ่ะดีนะฮะอันนี้เป็นการเปิดตัวประชุมสัมมนานะฮะของตัว Luna กับ Julius Protocol นะถือว่าเป็นเรื่องดี 20 21 มิถุนาของเดือนหน้านะฮะ อันนี้ก็เป็น pattern ของ Ethereum นะฮะ อันนี้เป็นปริมาณการเก็บนะก็ผมมองว่าหลังจากนี้เนี่ยอะไรมันก็น่าจะเข้าที่เข้าทางแหละทรัมป์ก็คงฟาดงวงฟาดงาแหละเพราะว่า เท่าที่ดูบทสัมภาษณ์นะฮะของคุณสกอต ก็มีแค่ EU ประเทศเดียวที่ยังงึกงึกงักงักอยู่ ด้วยความเขาเป็นกลุ่มนะคือเป็นสหภาพยุโรป เขาไม่ได้เป็นประเทศเดียวๆเหมือนอังกฤษนะเหมือนอินเดียเหมือนประเทศญี่ปุ่นอะไรที่มาถึงก็เจรจากันเลยนะ แต่ไอสหภาพยุโรปมันต้องคุยกันเยอะนะบางประเทศเห็นด้วยบางประเทศไม่เห็นด้วยโหวตไปแล้วมันก็ต้องว่ากันฉะนั้นเนี่ยการเจรจาของสหภาพยุโรปเนี่ยมันเลยเชื่องช้า บางทีการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันก็เชื่องช้านะ มันไม่มีการตัดสินใจแบบเด็ดขาดเหมือนจีนไงนะฮะมันไม่มีการตัดสินใจเด็ดขาดเหมือนบางประเทศที่ ค่อนข้างที่จะ ตัดสินใจโดยประธานาธิบดีคนเดียวแต่เนี่ยมันเป็นการบริหารงานแบบกลุ่มนะฮะมันก็เลยทำให้ทรัมป์เนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ดีลมันช้านะพอดีลมันช้าเนี่ยทรัมป์ก็บอกเฮ้ยมันจะไม่ทันนะ สิงหานี้แล้วนะ มันต้องดูนะเอาสมมุตินะคุณมีพันธบัตรรัฐบาลที่คุณจะต้องรีไฟแนนซ์หนี้เนี่ยนะฮะอยู่ประมาณ7นะ7 trillion ใช่ไหมฮะคุณก็ต้องหาเจ้าภาพมารับซื้อ เจ้าภาพที่จะรับซื้อเนี่ยคุณก็ต้องบอกแล้วเนี่ยนะตอนนี้ข้ามีพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยที่ยังหาเจ้าภาพไม่ได้เหมือนคุณกำลังหาเจ้าภาพกฐินเนี่ยนะฮะ เนี่ย อาตมามีเจ้าภาพมีซองกฐินอยู่นะประมาณ7 trillion นะประมาณ7 trillion หาเจ้าภาพเนี่ย เจ้าภาพจีนเนี่ยเขาเอาไป1 trillion แล้วนะ สภาพยุโรปเอาไปสัก1 trillion ได้ไหมช่วย เจ้าวาดทรัมป์ซะหน่อยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทรัมป์เนี่ยกำลังหาเจ้าภาพอยู่นะมันก็เลยเกิดเจรจาที่ช้า ต่างประเทศเนี่ยเขา ก็เจรจาดีนะก็อย่างที่คุณสกอตบอกแหละนะฮะก็คงจะไม่เป็นที่ทรงพระโปรดนะฮะของทรัมป์สักเท่าไหร่ก็เลยเกิด ความดราม่าขึ้นมาทำให้ราคามันร่วงลงมาแต่มันก็ขึ้นหลายอาทิตย์แล้วฮะนะราคาของ Bitcoin มันก็ลงบ้างฮะไม่ให้ลงเลยมันก็เป็นกราฟ rug pull แล้วอะนะฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าใจหน่อยนะต้องเข้าใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือ Bitcoin มันขึ้นแต่เหรียญอื่นไม่ขึ้นเพราะมันมี ETF นั่นเองนะผมก็พูดหลายครั้งฮะแต่บางคนไม่ได้ฟังแกก็จะค่อนข้างที่จะฟาดงวงฟาดงาว่าขึ้นแต่ Bitcoin เหรียญอื่นเน่าแล้วตายแล้ว ก็มันไม่มี ETF นะกระแสเงินมันก็เลยไม่เข้านะก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะฮะอ่ะสู้ๆนะฮะขอให้ ETF อนุมัติ อย่างน้อยขอให้ทำให้ก่อนวันชาติก็ยังดีเนาะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ